หอมแดงกระเทียมพริกนะคะ เริ่มแหลกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนตัวเม็ดพริกไทยอ่อนตามลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่แล้วก็ตำนะคะ แล้วก็เทหมูสามชั้นลงไปค่ะ เราจะเจียวนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ให้เหลืองหอมก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ วันนี้เพิ่มเติมเช่นเคยค่ะ จะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูดีๆทานกันอีกแล้วนะคะ และเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านวันนี้นะคะ ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูน้ำพริกค่ะ กับเมนูน้ำพริกพริกไทยอ่อนในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ วัตถุดิบแรกเลยนะคะ ที่ไลลาใช้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหมูสับค่ะ เราจะหั่นประมาณบางๆประมาณขนาดนี้เลยนะคะ ใช้ประมาณ1เส้นนะคะ กุ้งแห้งค่ะกะปิ กระเทียม น้ำตาลมะพร้าว พริกแดงจินดา หอมแดง และเมล็ดพริกไทยสดนะคะ น้ำปลา เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วแบบนี้นะคะ เพื่อนๆพร้อมที่จะไปลงมือทำกันแล้วหรือยังนะคะ แต่ไลลายังไม่พร้อมค่ะ ไลลาจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดเมนูดีๆแบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ และเป็นกำลังใจให้ไลลาทำคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ไลลาพร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ กับเมนูน้ำพริกพริกไทยสดในวันนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำในส่วนของตัวกะปิค่ะ ลงไปจี่ในกระทะก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถติดเตาได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นครัวไทยจะค่อนข้างติดเตาค่อนข้างยาก เราก็ใช้ในส่วนของตัวกะปิอะค่ะ มาจี่กับทางกระทะก็ได้ค่ะ ให้มันเกิดความหอม ให้มันมีไม่ไหม้นิดๆหอมหน่อยๆนะคะ และพอเมื่อกะปิของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะนำกะปินะคะ ขึ้นพักไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการนะคะ คั่วในส่วนของตัว พริกค่ะ กระเทียม หอมแดง เราจะคั่วให้หอมเลยนะคะ เหตุผลนะคะที่วันนี้ไลลาเอากระเทียมนะคะ หอมแดงแล้วก็ พริกแดงจินดามาคั่วก่อน เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปตำอะค่ะ จะได้ง่ายต่อการตำตามการโขลกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ มันจะมีความหอมด้วยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะให้มันมีความไหม้เกรียมนะคะให้ส่งกลิ่นหอมเลย จะสังเกตได้ว่ายังไงว่าหัวหอมของเราสุกแล้วมันจะเริ่มออกเป็นสีใสขุ่นๆนะคะส่วนกระเทียมก็จะเริ่มมีความไหม้เกรียมนิดๆนะคะหอมหน่อยๆ เอาละค่ะวัตถุดิบ3ตัวของเราตอนนี้นะคะก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราทำการปิดแก๊สค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปโขลกกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มต้นการโขลกกันเลยนะคะซึ่งเราจะใช้ในส่วนของตัวกุ้งแห้งนะคะเป็นวัตถุดิบแรกที่เราจะโขลกลงไปนะคะ เราจะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ และเมื่อกุ้งแห้งของเรานะคะละเอียดเละดีแล้วนะคะเราก็จะทยอยใส่ในส่วนของตัวนะคะกระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปตามกันเลยนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเช่นเดียวกันเลยค่ะ เมื่อวัตถุดิบนะคะทั้ง3อย่างที่เราใส่ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นหอมแดงกระเทียมพริกนะคะเริ่มแหลกแล้วนะคะเราก็จะใส่ในส่วนตัวเม็ดพริกไทยอ่อนตามลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่แล้วก็ตำนะคะ เอาละค่ะเมื่อแหลกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกะปินะคะที่เรานำไปย่างในกระทะลงไปตำเลยค่ะ แล้วก็โขลกค่ะ เมื่อโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตักนะคะ ที่เราโขลกทั้งหมดนะคะพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แหลกประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเรามาถึงขั้นตอนต่อไปกันแล้วนะคะสำหรับการทำเมนูน้ำพริกพริกไทยสดนะคะขั้นตอนนี้นะคะก็ไม่ยากค่ะขั้นตอนนี้นะคะเราจะเทน้ำมันลงไปในกระทะค่ะ เราจะทำการเจียวในส่วนของตัวหมู3ชั้นนะคะ เกลี่ยน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทหมูสามชั้นลงไปค่ะ เราจะเจียวนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ให้เหลืองหอมก่อนเลยนะคะ เราจะเจียวให้สุกนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้หมูสามชั้นของเรานะคะ ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะในช่วงระยะเวลาที่ไลลาเจียวนะคะ ในส่วนของตัวหมูสามชั้นเนี่ยไลลาเทน้ำมันออกไป2รอบเลยนะ เพราะว่าน้ำมันออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำในส่วนของเครื่องที่เราทำการโขลกค่ะ ลงมาผัดให้หมดเลย คลุกเคล้านะคะ กับตัวหมูสามชั้นนะคะ ที่เราเจียวให้กรอบๆนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้ไฟเบานะคะ หล่อน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการผัดนะคะ ผัดรวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายนะคะ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะคะ นัวเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำพริกพริกไทยสดในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูนี้ชิลสมชื่อไหมคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำทำทานที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ สามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆผักสดนะคะ แกล้มด้วยนะคะ ไข่ต้มนะคะ ได้หมดเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ